โอ้ยงานได้กดแม่เพิ่นเด้อ อีลูนี่ก็อยากหยอกนะครับเนาะบ่ค่อยได้ออกคอกพี่น้องครับ
บ่ค่อยได้ออกของ
ใหญ่ค่าคอกของแท้นะครับเนาะโค้งนี่ <laughs> ใหญ่ค่าคอกนะครับ
ค่าของน้าเป็นน้า
ลูกสัญญาท่านแม่ได้เนี่ย
ลูกนี่4 เดือน
ลูกอายุ4 เดือนนะครับลูกพ่อได้ครับ
ลูกอายุ 4 เดือน
ลูกปีศาจแดงเนาะ
แมนลูกปีศาจแดง
ลูกปีศาจแดงมีใบมีหลอดนะครับเนาะ
KF31
KF31 นะครับสมจะเดือนแล้วครับ
กำลังผ่านรอบแรก เดือนกับ7 มื้อ
1 เดือน 7 วันนะพ่อเนาะบ่ค่อยได้ออกของนะพี่น้องเนาะ
แมน
โอ้เนื้อหนังกำลังมาเลยลูกสาวเพิ่นนะครับ เขานี่เฮ็ดมาเลยว่าบ่มีเขา
บ่มันหลุนธรรมศาสตร์ของมัน
ดูธรรมชาตินะพ่อเนาะ
แมน
สวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวหนุ่ม channel มาแล้วครับ สวัสดีครับพ่อใหญ่
สวัสดีครับ
พ่อใหญ่ซ้ายนะครับว่าที่ยูทูบเบอร์นะครับ <laughs> มื้อนี้เอา แม่ลูกโค้งงามๆนะครับเนาะใหญ่ค่าของมาเปิดราคาในรอบ3 เดือนนะพ่อ
ครับ
รายละเอียดเพิ่นได้พ่อเป็นจังไดครับรายละเอียดเพิ่น
รายละเอียดกับงัว นี่ละ แม่ลูกนี่
ลูกคนจะเดือนพ่อ
ลูกนี่4 เดือน
ลูกอายุ4 เดือนนะครับลูกพ่อได้ครับ
ลูกอายุ 4 เดือน
ลูกปีศาจแดงเนาะ
แมนลูกปีศาจแดง
ลูกปีศาจแดงมีใบมีหลอดนะครับเนาะ
ใบมีหลอด
โอ้แดงสมซื้อหรอพี่น้องครับมึงเตี้ยเลยครับ แดงจนเหลืองมองๆนะพ่อ เนี่ยอยังนะพ่อเนาะเอามาใหม่ๆโอ้ยังจอยอยู่นะครับมึงพี่น้อง
ส่วนน้าเลยนะ
มัน มาถือช่วงโรคระบาดนะครับเนาะ
แมน
บัดที่นี่ไงค่าคอพี่น้องครับ
เอามาเพียง
แม่นี่สมพอได้ไหมพ่อ
KF31
KF31 นะครับสมจะเดือนแล้วครับ
กำลังผ่านรอบแรก เดือนกับ7 มื้อ
1 เดือน 7 วันนะพ่อเนาะ
แมน
นะครับ เป็นตาตีบ่ล่ะพ่อ
ติดนะ
ขึ้นนี้บ่ง่วมันขึ้นนี้บ่
บ่มีเลย
นะพ่อเนาะ แม่นี่เป็นไทยผสมนะครับเนาะแต่ว่า อ้วนขึ้นนะ <laughs> มาแรกๆจะจอยนะครับผมแม่กับสีแดงนี่ ให้ลูกแดงแม่แดงกับสีประตูนะครับเนาะ เราบ่ค่อยได้ออกของนะพี่น้องเนาะ
แมน
โอ้เนื้อหนังกำลังมาเลยลูกสาวเพิ่นนะครับ เขานี่เฮ็ดมาเลยว่าบ่มีเขา
บ่มันหลุนธรรมศาสตร์ของมัน
ดูธรรมชาตินะพ่อเนาะ
แมน
พี่น้องครับมึงติดเลยครับผม สรุปคือแม่นี่ ตัวทองนี่คือลูกสอง
ลูกสองบักเคสม
ตัวนี้ลูกแรก
แมนตัวนั้นลูกแรกตัวนี้ลูก
แม่ทอง KF31 ประมาณเดือนกว่าๆลูกสาวนี่4
เดือนที่7เดือนกับ7 มื้อ
เดือนบ่
แมนลูกสาวได้4 เดือน
ลูกสาว4 เดือนนะครับลูกสาวปีศาจแดงนะครับเนาะ แม่นี่ทายสูงประมาณ135บวกๆนะครับ
แมน
แม่เป็นไทยผสมบรามันนะครับเนาะ โอ้งามงามงามแม่กับใครอ้วนขึ้นจะว่าแม่เพิ่น นะครับ สูงกับพี่เพียงไฟซ้ายเลยครับ <laughs> นะครับเอาพี่น้องเมืองลาดเหลียด้วยครับเด้อ
เออ
มีตำรวจตรงนี้บ่พ่อใหญ่แม่เพิ่นนี่
บ่บ่บ่
นุ่มเด้พ่อใหญ่
บ่นุ่มกับซีนเต่าเบื่อไทยเบิ่งเลย
นุ่มสีเต่านะครับเนาะพี่น้องครับเมืองนะครับชัดๆนะครับผม
เออ แม่น
แม่นุ่มสีเต่านะครับเนาะนุ่มงามพี่น้องครับ น้ำไตก็งามหางกับลามมาล่างนะครับเนาะ
เออ
ลูกกาพี่ตรงนี้พอลูกนี่
บ่บ่บ่
ลูกนี่มันมีด่างนะพ่อเนาะ
บ่แดงคัก
แดงหางนะครับ แล้วพี่น้องครับเขาว่าลูกปีศาจแดงนะครับโต้บนใหญ่แต่ว่าหนังสีย่นๆแล้วก็สีแดงนะครับเนาะ เป็นงัว นะฮักนะฮัก <laughs> เพื่อเดี๋ยวของเชีย เอามาเนี่ยมาฟังราคามาอีพอของไว้เท่าไหร่
120คะแนน120คะแนน
125นะครับ บ่เป็นโลหรอกว่ามันจะคำมึงก็หูทำไมเอ้ยมึงเป็นโลได้งัว มึงงัวเราบ่มีตุ่มมีหยังจะโต ฉีดวัคซีนครบทั้งหมดเนาะ
แม่นถือว่าขึ้น
งัว3ตัวในของฉีดวัคซีนหมดตัวเลย ฉีดมาได้เกือบเดือนแล้วนะพอเนาะ
แม่นทั้งสองตัวคือ
นะครับ ฉีดวัคซีนครบทุกตัวนะครับลูกบ่ปวดบ่ไข้ นะครับ ผู้ใดอยากได้มาเอาอยู่คอก มาคนเองนะครับเนาะ พ่อใหญ่บ่ไปส่งนะครับเด้อพ่อใหญ่เราบ่ได้นิยมออนทัวร์นะครับเราว่านะครับเนาะ
เปิด120 คะแนน
เอาไว้ถ้าแบ่งให้ผู้มักเวียนมาเมืองอยู่คอกดีกว่า นะครับ
120 คะแนนละเออ
มาฮ
ต่อรองได้ครับมาฮอดบ้าน
อดคอกต่ออีกแล้ววะ
แม่นเปิด 120คะแนนนี่ต่อรองได้แต่มาฮอดคอก
นะครับ
เออ
พี่น้องครับสุดยอดนะครับเนาะ แดงล่างๆนะครับ
ใบหลอดมีครบถ้วน
โอ้ยืนคุณขนาดเลยมันนี่
อืม
พ่อใหญ่แต่ใครไม่คนนี่ไม่พยายามเอางัวใส่มาเลี้ยงที่นี่
บ่ทันหูแล้ว <laughs> แอบไปหาเบิ่งล่ะครับมีคนซื้อก็ขาย
นะครับ
เออ แต่มาถึงของต่อรองได้อีกพ่อใหญ่รถให้อีก
พี่น้องครับผมก็ได้ยินข่าวว่าเขาสิเปิดตลาดงัวแล้วหรือนะครับเนาะ แต่ว่าผมกะว่า มันบ่ทันพอเปิดพี่น้องครับเพราะโลกมันหลายนะครับแค่อนุญาตให้คนขนย้ายได้ก่อนช่วงแรก แต่ว่าถ้าเปิดแล้วตอนนี้ผมมาบุญไหว้เลยนะพี่น้องครับตลาดงัวนะครับเนาะเพราะว่ามันก็ยังมีของเป็นของบ่เป็นอยู่นะครับผมแต่ว่า ขอให้ปลดล็อกการเคลื่อนย้ายก่อนอันดับแรก นะครับเพราะให้พี่น้องเพิ่นได้ซื้อได้ขายก่อนนะครับ เพราะว่าขายอยู่คอนี่เขาบ่ได้ไปชุมนุมเนาะเนาะแต่เขาไปเปิดตลาดคนมันก็หลายหมดล่ะ
แม่น คนก็หลาย
จักโลคนโลงัวเนาะพ่อเนาะ
จักโลคนโลงัว
อันดับแรกคือถ้าสิซอยคือซอยปลดล็อกการเคลื่อนย้ายก่อน ตอนได้สิขายมีใบรับรองเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ง่ายเลยพี่น้องครับที่นี่นะครับ เพราะว่าสิให้ไปเปิดพร้อมกันทั้งให้เคลื่อนย้ายทั้งเปิดตลาดมันก็
ไม่
เป็นไปได้นะครับว่าบัจจวัตตลาดเปิดแต่ว่าบัจจวัตบ่เปิดบัดนี้เฮาเป็นคนย้ายข้ามจังหวัดก็บ่ได้นะครับ
แม่น
นี่คือข้อเสียนะครับ เอาพี่น้องครับผู้ใดมักงัว แม่ลูกงามๆนะครับน้องแม่กับตัวไข่เด้อแม่บ่ขี้หายเด้อพี่น้อง
เออแดงจนแสบตาคือกันล่ะเนาะ
อ้วนนะครับแม่ ร้อยเท่าไหร่วะ
เปิด120คะแนน
120พอเนาะ
เออ120,000เออ
ต่อรองได้นะครับผม
ต่อรองได้
นะครับ
120,000ต่อรองได้
มาซื้ออยู่มาเอาอยู่คอกนี่เลี้ยงก้อยเลี้ยงก้อยเลี้ยงลาบของละมานะครับ
เลี้ยงอยู่แล้วล่ะ มาหาโลดพ่อใหญ่ซ้ายนี่เลี้ยงดี
<laughs> มาซื้ออยู่เฮือนนี่สู่ขอกินผมนะครับ แต่งบ้าเขาให้ผมนะครับเนาะ
แม่น
ถ้ามึงลูกอีกรอบนึงนะครับ
เออ อ้วน
โอ้ลูกสาวเนาะ เอาพี่น้องครับงัวสองตัวครึ่งนะครับเนาะ
อืม
125กับ30งัวตัวหนึ่งเนี่ยนะพ่อ
แม่น
งัวงามๆบางโต้นี่ก็130 140นะครับเนาะแต่ว่าอันนี้ก็สีบ่งามนะครับ แต่ว่าทางอยู่ในเกรดที่ว่า พอเล่มนะพ่อเนาะพอราคามันก็บ่สูงนะครับเนาะ เอองัวแม่หลูนะครับ ผม แม่ก็ยังเป็นสาวอยู่แม่ยังบ่เฒ่าเลยนะครับ
120
จุงยางมาแล้วพ่อจุงยางแม่เห็นไหมเนี่ย
120 คะแนนต่อรองได้
นะครับ
ยางดียางงาม เรียบก็งาม ยางเออ
โอ้ยยางได้กดแม่เพิ่นเด้อ อีลูนี่ก็อยากหยอกนะครับเนาะบ่ค่อยได้ออกคอกพี่น้องครับ
บ่ค่อยได้ออกของ
ใหญ่ค่าคอกของแท้นะครับเนาะโคมนี่ <laughs> ใหญ่ค่าคอกนะครับ
ค่าของน้าเป็นน้า
ลูกสัญญาท่านแม่ได้เนี่ย เอาพี่น้องครับผู้ได้มากันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อผู้ใดสนใจโทรหาพยสายนะครับเราผมบ่แม่นเจ้าของงัวเด้อครับ
มาแวะบ้านพ่อใหญ่ซ้ายได้
งัวลาวบดไปโหลดเจ้าโตนะครับเนาะฉีดวัคซีนครบทุกโตนะครับ
บ่มีโรค
ฉีดวัคซีนตั้งแต่โรคมาใหม่ๆเลยนะพ่อเนาะ
แม่น
แล้วก็อยู่ไกลหมอนะครับหมอดูแลทุกอย่างนะครับ
ทุกอย่าง
หมอลูกหมอหลานนะครับเนาะ แคนอันตันเลยอีหล่ะเอ้ยแม่เขากับบ่ยาวนะครับ เขาสวย
งามครับ
มีน้องมากก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อช่วงนี้ก็บ่ได้ซื้อได้ขายนะครับเนาะ สิเปิดถือเปิดแพงกันให้พี่น้องรับชมนะครับผมคอมเมนต์มาได้ครับเนาะ เหลื่อมมังๆเลยเดี๋ยวกำลังออกถึงแดดดิ ถึงแดดดิเหลื่อมมังๆพี่น้องครับ มักหยอกว่ามึงอยากขึ้นรถ10 ล้อป่ะฮะ พี่น้องครับมึงเจอแล้วครับ เหลื่อมมังๆพี่น้องครับ <laughs> ลูกก็บ่มีตำหนินะพ่อเนาะ
บ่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 
ลูกก็นมสวยอยู่พี่น้องครับ
อืม
บ่มีตรงมีติงนะครับเนาะ
แดงงาม
นะครับ ผมพยายามสิถ่ายพี่น้องมันละเอียดที่สุดนะครับเนาะ ลูกนี่ล้างงามพี่น้องครับ
อืม
ล้างลูกนะครับล้างไม้กระดานนะครับเนาะ ล้างแต่งามเลยพี่น้อง เอาละครับผมมียังคอมเมนต์กับคอมเมนต์มานะครับเด้อ ที่ชมได้นะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ สนใจโทรหาบอสายเลยครับผมไม่เป็นเจ้าของวัวเลยพี่น้องครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมสารคลิปนี้สวัสดีครับ